นี่มาอัปเดตสวนแตงโมงให้พี่น้องในเบื้องต้นเนาะหลังจากที่ปลูกไปก็ไม่ได้อัปเดตเลยนะนั่งหยาบเพียกยัางงาดไรอ๋อผ่าปืดอะไรทุกคนกกเห็นบนะ่ปืดผ่าปืดผ่าปืดเลยเนาะนี่หลังจากปลูกไปได้ประมาณวันปลูกวันที่ประมาณวันที่อะไรวันที่สามปลูกไปวันที่สามป,ป,ปลูกไปวางวันที่ เศร้าแปดนะเศร้าแปดกระปุปกกำลังงามเลยทุกคนแทงส่วนนี้ถือว่าโอเคแต่เลยทุกคนก<อ>ประมาณซีหามื่นนะจะได้มือนเดิมที่ประมาณเป่าไม้ประมาณชิมหามื้นนะที่ตัดยอดทุกคนร่มนปะ่าปูจนเปืนเนาะจะได้ไปหา สิได้ไปหา้าเอ็ดผาปูนะทุกคนออโอ้สวยงามขนาดเท่าไยคักคัก,กพักตตะปูกมากเนี่ยกำลังกำลังเห็นสุดนี่แล้วคนขาวโอเคเลยทุกคนเลยพุ่งไปไวยขนาด งามมาลีงามมาลีกระทุงกระปือแล้วเลยพวกเนี่ยฮะเราเบิ่งกระทุงอีกทุกคนเลยมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิง่งนทำการหลังจากที่คอยปลูกไปได้ประมาณมื้อนี้กับบ้นที่เจ็ดเลยนั่นะแหละประมาณวันที่สิบแปดมาก็ะบ้านหยักหอดสิบมื่นเลยแหละทุกคนเลยสิบห้ามือเนาะเป้าหมายของข่อยจังสิตัดยอดสื้งามเลยทุกคน กทีิสุดแไบพี่น้องไเบึงแบบจะจะไปดำกันเลยผ่านทุกคนสักกอริสุดนี่ทุกคนเลยสมบูรณ์ เบืองย่อนมันมันสังเกตเบืองย่อนมันเนาะยอนยันนอนเขายันเพียเขาเห็นมันมีปัญหาทั้งนั้นเราต้องระวังไว้ตลอดเนาะระวังไวไ้ทุกคนป้องกันไว้เด้อยคอยป้องกันไวนะ้เนาะยิงมืออื่นนี่แล้วว่าจะฉีดยายอีกประมาณหาหาเจ็ดหมื่นสี่ตันึงกันไว้กันไว้เบ่อเบาห้มัน บลาห้มันเกิดจังงานบอลได้เนาะมาลุ้นนำกันเนาะว่า <mir> ม <anda> ันสิเป <have> ็นอะไรต่อไปปลาห้าเสด็กินหมากบอลนะบอลแม่นว่างามหรืวหมากสิใหญ่หลุดเนาะาต้องต้องดูแลด้ายมันได้ด้ถ้าว่าดูแลบ่ได้เนี่ยมันเป็นหมากับปลากรพ่านนีกก็ต้องดูแลให้มันได้การมันเป็นหมากโพราผ่ากับปืนลายด้ทุกคนด้วยครับคุ้มผ่าอยู่ก่อนเดี๋ยวผ้าพี่น้องมาเพิ่มแค่นี้ก่อน ข้าวบ่ข้ขนนาวกะลิสุดเลยเจาเจวมันจะปลูกม่งม่วงมากอะมีสุดหนีแล้วนะคนกลางจะโอเคเนี่ยแต่ก็ต,ต,ต,ต้องติดตามต่อไปอีกคนไปได้ไหเบ่งจะจะไไกลไปเลยถามให้มันมีนอนมี่บง,งเขาอยา่าเ็ดขาด sướng ngắm, sướng ngắm thôi con đi. ประมาณนี้แล้วทุกคนมาอัปเดตให้พี่นอ้องในเบื้องต้นกันเนะาะไปติดตามไปกันดพอได้สู่ลงคลิปประดีวไ่ค่อยมีเวลาทายคลิปทุกคนเลยอ่ะคลิปนี้ก็ลาพี่ไปเพียงแค่นี้เนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ด้วยทุกคนด้ยวยขอบใจหลายๆที่รับชมไปคุมผ่าก็มันปิดเป็นล่มแห้งทุกคนเลย